ภูมิปัญญาท้องถิ่นสาขาด้านงานประดิษฐ์กระเป๋าผ้าเขียนเทียน โดยนางสาวอนุชราขจิตเพชรจรัสประวัติภูมิปัญญาท้องถิ่น ชื่อนางสาวอนุชราขจิตเพชรจรัส อาศัยอยู่ในหมู่บ้านบ้านห้วยลึกบ้านเลขที่ 405 หมู่ที่ 7 ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติผ้าเขียนเทียนผ้าเขียนเทียนเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชนเผ่าม้งที่สืบสานกันมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปี โดยเริ่มจากชาวม้งที่อาศัยอยู่ในประเทศจีนได้ปลูกต้นกัญชงนำใยมาทอเป็นเสื้อผ้าเพื่อใช้สวมใส่เพื่อให้ผ้าสวยงามตามความต้องการ ต่อมาจึงได้มีการคิดค้นการสร้างลวดลายให้สวยงามขึ้น โดยใช้เทียนต้มให้ละลาย แล้วนำมาเขียนลายบนผ้าใยกัญชงก่อนจะนำไปย้อมสีครามจากต้นครามหรือต้นห้อมตามธรรมชาติ ซึ่งเทียนที่เขียนไว้จะกันไม่ให้ครามเกาะใยผ้า เมื่อนำผ้าที่ย้อมเสร็จแล้วไปต้มให้เทียนละลายออก ก็จะได้ลวดลายบนผ้าที่สวยงาม มีการพัฒนาในขั้นตอนการผลิตแม่พิมพ์ปั้มลวดลายต่างๆ แทนการเขียนด้วยมือ ซึ่งจะใช้เวลานานหลายวันกว่าจะได้แต่ละผืน และการปั้มแบบนี้ก็จะสะดวกรวดเร็วและได้แพทเทิร์นที่สวยสม่ำเสมอ และมีลวดลายกว่า 10 แบบทั้งลายดั้งเดิมของชาวม้งหรือลายกราฟิกสมัยใหม่ที่คนนิยม ซึ่งสามารถนำมาผสมผสานกันจนเกิดเป็นลายใหม่ๆ ผ้าเขียนเทียนจึงสามารถนำไปดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย จุดเด่นของภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านงานประดิษฐ์ กระเป๋าผ้าเขียนเทียนเป็นภูมิปัญญาที่ให้แก่กลุ่มบุคคลต่างๆ ทั้งอยู่ในระบบการศึกษาและนอกระบบการศึกษาสามารถให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องผ้าเขียนเทียนทักษะวิธีการย้อมผ้าการตกแต่งลวดลายการปักลายบนผ้าเทียนสะท้อนให้เห็นการเรียนรู้ความรู้ที่สะสมที่สืบทอดกันมาจากอดีตมาถึงปัจจุบันหรือที่เรียกกันว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น การถ่ายทอดความรู้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้การอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีกระบวนการทำผ้าลายเขียนเทียนของชนเผ่าม้งให้สืบทอดต่อไป